สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Mod Alex's Mobs Mod กันนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีสัตว์ตัวใหม่ๆอะไรกันบ้าง ถ้างั้นเราไปลองจับกันเลยจ้า ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิว mod นะคะ ซึ่งเราก็จะมารีวิว mod ที่เป็น Alex Mob และใน mod ตัวนี้นะคะ เขาก็ได้มีการเพิ่มม็อบนะคะ เป็นสิ่งที่มีชีวิตตัวใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะ จะมีสัตว์ตัวใหม่ๆสักกี่ตัวกันเนาะ
อือหือเรื่องเลี้ยงสัตว์เนี่ยไว้ใจพวกเราได้เลย
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปหาของกันก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิว mod นะคะ เราก็จะลอง spawn นะคะ คือเจ้าตัวที่เป็น blobfish นะคะ ซึ่งมันนะคะสามารถจะพบได้ตามแหล่งน้ำทะเลน้ำลึกเนาะ
อ่าอ้อมดูดินะตายอย่างกับพยูนแน่
สามารถเก็บไปเลี้ยงได้นะคะ โดยใช้กระป๋องน้ำนะคะ หรือว่าถังน้ำเหล็กสามารถตักมันเนี่ยเข้าถังนะคะแล้วเก็บกลับไปเลี้ยงได้เนาะ แต่ว่าเราต้องการเนื้อของมันค่ะ เฮ้ย เมื่อเราฆ่ามันเนี่ยเราก็จะได้เป็น blobfish มานะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเอาไป craft เป็นน้ำมันตับปลากันต่อเนาะ
อือหือจริงนี่กินได้เหรอเนี่ยอีน่ากลัว
โอ้ยเรากินไม่ได้เราให้นกกิน
<laughs> บวมกว่าอ้อมนิดนึงไง
<laughs> โอ้บวมระยะสุดท้ายเนี่ยเจ้าพวกเนี้ย
โอ้ยหลอนมากดูดูหน้าตามันนี่นี่แหละนี่แหละนี่แน่ดอกมาซะดี
อ๋อน้ำใสดีจุง <laughs> เฮ้ยมันก็น่ารักดีนะ ดูดิ ดูผิวเผินมันก็แบบตุ้ยนุ้ยดีนะพี่เคนดูดิ
ๆเราเปลี่ยนมาเลี้ยงตัวเนี้ยเอาใส่ตู้ปลากันดีป่ะ
เออมันก็ดีนะ
ไม่ดีมั้ง
แต่ว่าถ้ามันใส่รวมกับ mod อื่นมันจะแหลกมากๆเลยอะโอเคค่ะ เราได้เนื้อพอแล้วแหละ เฮ้ยตุ่นปากเป็ด
<laughs> เฮ้ยน่ารักเชียวมาจากไหนเนี่ยอุ้ยอ้อมดูนั่นดิโอ้โหมียักษ์
แล้วก็ต่อไปเราจะต้องฆ่าหมีป่าค่ะ เพราะว่าเราต้องการขนของมันนะคะมาคราฟค่ะเฮ้ย
อ้า ระวังนะอ้อมระวังนะไหวเปล่า
อ๋อดุมากเลยอ่ะ เฮ้ยอะเฮ้ยอะ
โอ้ยดูขนมันสิถ้าทำ skin สวยๆ
ก็สำหรับวันนี้เราต้องการขนของมันเนาะ ถ้าเราฆ่ามันเนี่ยเราก็จะได้ขนหมีมาเนาะ เราก็จะเริ่มมาคราฟของกันต่อเลยนะคะ ก็ใช้ดวงตาแมงมุมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เห็ดสีน้ำตาลเนาะ เข้าไปคราฟแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็ได้เหมือนปกติในเกมเลยนะคะ ก็จะเป็นดวงตาแมงมุมดองนะคะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนเนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะใช้เป็นหนังสัตว์ค่ะ เข้าไปคราฟแบบนี้เนาะ แล้วก็ตามด้วยขนหมีนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะได้เป็นถุงมือค่ะ แต่ว่าจะเป็นถุงมือที่ไว้สำหรับแบบว่าให้เหยี่ยวมาเกาะหรือว่าให้นกมาเกาะได้นะคะ
โอ้โหพี่เคนเคยเห็นนะตอนที่เราไปซาฟารีเวิลด์กันไงอุ้ยอย่างเท่เหมือนเลย
นี่ไง เหมือนนวมเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นวม
<laughs> เอาไม่ใช่นวมเหรอ
เอาเป็นถุงมือหนัง
แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นเจ้าเนื้อของปลา blobfish นะคะ กับขวดแก้วนะคะ เข้าไป craft แบบนี้นะคะ จะได้มาเป็น fish oil ค่ะ หรือว่าคล้ายๆกับน้ำมันปลานะคะ หรือน้ำมันตับปลาเนาะ
อีอ้อมถามจริงเหอะอ้อมทำยังไงเนี่ยเอาใส่เครื่องปั่นเหรอ
เอาให้นกกิน
<laughs> อ้าน่ากลัวจุง
เราสกัดมาแล้วได้วิตามิน <laughs> แล้วก็ตัวแรกนะคะ ที่เราจะ spawn มันเนี่ย ที่มันเป็นตัวสิ่งมีชีวิตตัวใหม่นะคะ ที่เข้ามาก็คือเจ้านกอินทรีหัวขาวค่ะ
โอ้ตัวนี้สง่ามากเลยนะเขาบอกลองนี้
เราลอง spawn เนาะ ซึ่งจริงๆนะคะ เจ้านกอินทรีหัวขาวเนี่ย มันสามารถจะเจอได้ตามแหล่งลุ่มน้ำนะคะ แล้วก็บนภูเขาในป่าเนาะ แล้วตัวนี้ชอบโฉบเหยื่อนะคะ
อุ้ยดูดิ
สามารถโฉบเหยื่อในน้ำได้ค่ะ
มันฉกกระต่ายหมดแล้วอ่ะโอ้โห มันโฉบไม่พอนะมันคีบขึ้นไปแล้วปล่อยกลางอากาศให้ตายกลางอากาศเลยยังโหดอ่ะ
ใช่ มันจะจิกเหยื่อแล้วก็บินขึ้นไปกลางอากาศอ่ะ เนี่ยให้เหยื่อตายหล่นลงมา
โอ้ยดีนะมันไม่มาจิกพี่เคนเนี่ย
<laughs> ก็มันชอบจับพวกกระต่ายกับปลาในน้ำนะคะ ถือว่าเป็นเหยื่อของมันเนาะ นี่ไงกำลังจิกอยู่เลยอ่ะดูดิ
โอ้โหอวสานกระต่าย
<laughs>
<laughs> นี่เอามาดูดิตรงนี้ก็มีปลาแซลมอนเต็มเลยพี่เคนสปาไว้
เฮ้ย มันกำลังหิ้วเหยื่อไปแล้วดูดิ
โอ้โหอร่อยหอนะ
โอ้ มันหิ้วกระต่ายแบบเป็นๆทั้งตัวไปเลยอ่ะ
แซ่บเวอร์ไม่ต้องใช้น้ำปลาเลย
อ๋อ นกอินทรีนี่มันโหดกันนะเนี่ยแต่ลองดิ ให้มันลองโฉบปลาให้ดูดิ โอ
โอ้โหคีบขึ้นไปแล้วมาดูดิ
้ ดูความสามารถของมันดิ ดูพฤติกรรมของมันดิ
โอ้ไม่น่าสงสารน้องแซลมอนนะอ้อม
<laughs> มันเป็นพฤติกรรมของพวกนกอินทรีหัวขาวไง มันชอบจับเหยื่อแบบนี้นี่แหละ
โหดเกินดีนะพี่เคนไม่เกิดเป็นปลาแซลมอนเนี่ย
เฮ้ย มันเป็นห่วงโซ่อาหาร <laughs> เออ น้องน่ารักมากเลย ถ้าต้องการจะจับน้องนะคะ ให้น้องเป็นของเราเนี่ย เราต้องให้น้ำมันตับปลาน้องกินค่ะ
โอ้โห <laughs> ยังไงพี่เคนก็ยืนยันว่าไอ้นี่มันกินไม่ได้
<laughs> น้องเป็นของเราแล้ว ก็กินหลายขวดนิดนึงเนาะ เราก็สามารถสั่งให้น้องนะคะ บินได้ค่ะ แล้วเราก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือเหยี่ยวเลยเนาะ ถ้าเรามีถุงมือเหยี่ยวน้องก็จะบินมาเกาะที่แขนของเรานะคะ
อ้าวไปแล้ว เอ้ยกลับมาแล้ว
<laughs> นี่ไงเรียกกลับมาแล้วคลิกขวานะคะ
โอ
ค้ลิกขวาที่ตัวน้องเนี่ย น้องก็จะขึ้นมาเกาะบนแขนที่มีถุงมือเหยี่ยวของเราเนาะ
ยังเท่อ้อมดูดิมันของจริงเลย
แล้วนอกจากนั้นค่ะ เราสามารถที่จะแบบว่าสั่งให้น้องนะคะ นั่งได้หรือว่าติดตามเราไปที่อื่นได้ทั่วทุกที่เลยนะคะ หรือว่าจะแบบว่าให้บินรอบๆก็ได้เนาะ
โอ้ยสุดยอดแสนรู้จุงเบยอ่ะ
ใช่ เราต้องฝึกเหยี่ยวของเรานะคะ วิธีการฝึกเหยี่ยวของเราเนี่ยก็คือ เรานะคะจะต้องใช้เมาส์ค่ะเล็งที่เป้าหมายแล้วก็คลิกซ้ายนะคะ จะเป็นการสั่งให้นะนกของเราเนี่ยบินไปโจมตีเป้าหมายได้นะคะ
อ้าไม่นะน้องหมูพี่เคนโอ้โหไปแล้ว
<laughs> โอ้โหดชะมัดเลยนายแน่มาก
อุ้ยจิกแรงเนี่ยไหนลองดูนกแกะดิ
<laughs> นี่ต้องลองอีกรอบนึงฮ่าเห็นปะ
อือหื
โอ้โห
อ
ดูดิ ใช้ได้เรื่องนะเนี่ย <laughs> ใช้ง่ายใช้คล่องนะเนี่ยเราเนี่ย
นี่มันก็โหดเกิน อย่างนี้เอาไปสู้กับตัวอะไรก็ได้เนี่ย
เราต้องฝึกนกอินทรีของเราเนี่ยให้เก่งนะ นี่ไงสลับข้างให้ด้วยดูดิ
อันนี้เอามาไปพี่เคนมีของจะให้นี่เลยมันเอาไปคับของได้ด้วยนะ
แล้วก็ต่อไปค่ะ เราต้องใช้ขนของเจ้านกรถรันเนอร์นะคะ เข้ามาคาบของเนาะ เราจะได้หมวกนกอินทรีหัวขาวมาค่ะ
ว้าวเป็นยังไงอะใส่หมวกได้ด้วยเหรอ
เราต้องให้นกของเราเนี่ยใส่หมวกเนาะ เราจะได้ฝึกมันได้มากขึ้นไง
อุ้ยมันจะล้ำเกินไปแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวต้องปล่อยน้องให้ลงก่อนเนาะ เฮ้ย มันต้องปล่อยให้ลงก่อนปะ เฮ้ย กลับซ้ายกลับขวาด้วยอ่ะดิ โอเคค่ะ เราต้องปล่อยให้น้องลงเดินก่อนเนาะ แล้วก็ใส่หมวกให้น้องนะคะ นี่ไงพี่เคนน้องใส่หมวกแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ <laughs> อย่างกับซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยอ้อมใส่เป็นหน้ากากเลย
<laughs> เฮ้ย ดูดิ ฟาลคอน
โหดเกิน
ฟาลคอนของเขา <laughs> โอเคค่ะ เราก็สามารถจะเปลี่ยนโหมดได้นะคะ เราสามารถบังคับนกได้ค่ะในการคลิกซ้ายนะคะ หรือว่าเราสามารถจะเป็นนกก็ได้เนาะ คล้ายๆกับโหมดเดียวกันนะคะ นี่ไง สามารถบังคับได้ค่ะ
โอ้โหอย่างเท่นี่เอามาขับเองเหรอ
ใช่ บังคับเอง
อุ้ยดีจังเลยอะขอเล่นบ้างดิ
คือแบบว่าเราสามารถบังคับนกได้ แล้วก็เราก็กลายเป็นนกได้ด้วยนะ
สุดยอด
อ๋อ นี่ไง ล่อลองจิกเหยื่อได้ด้วย
โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวเขาจะลองจิกพี่เคดูนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีมั้งเดี๋ย เดี๋ยวพี่เคนก็ตายพอดีอ่ะ
เราสามารถให้บังคับให้แบบว่าให้จิก พี เค ได้ด้วยเนาะ ให้จิก player ด้วยกันก็ได้นะคะ
ไปจิกอ้อมนู่นเดี๋ยวเฮ้อโอ้โหวู้เจ็บปะเนี่ย
ปิ้ว เป็นไงเลือดลดเปล่า
อุ้ยเกือบครึ่งหลอดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ๋อ
มาอีกแล้วโอ้โห
ถ้างั้นครั้งที่สองก็ต้องครึ่งหลอดอะดี
เต็มหน้าเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแป๊บอีแป๊บ
เป็นไงนกเขาโหดเปล่า ใส่เดี่ยวเปล่าใส่เดี่ยวเปล่า
โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยว
นี่ไงสลับข้างกันได้เลยนะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
<laughs> น่ารักเชลเล่นมายากลเหรอ
แล้วแล้วตอนนี้ค่ะ เราก็จับนกอินทรีหัวขาวเนี่ยมาเป็นลูกสมุนของเราได้แล้วเนาะ เฮ้ย แต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งน้องชอบกินปลาค่ะ เป็นการเพิ่มเลือดหรือว่าฮิวให้น้องได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องอิ่มแล้วล่ะ เมื่อกี้น้องยังหิวอยู่เลยเนาะ โอเค แล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราต้องเพิ่มจำนวนนกอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ไงเราก็จับกันนะคะ จับให้เขาเป็นของเรากันค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะก็ให้เขากินเนื้อเน่านะ ให้เขากินเนื้อเน่าทั้งคู่นะคะ เขากินเนื้อเน่าแล้วเนี่ยเขาก็จะออกลูกมาให้เราค่ะ
โอ้โหเจ้าตัวน้อยน่ารักเชียว
พอมันออกลูกมาเนี่ยมันก็จะเป็นของเรานะคะ เราก็จะให้เนื้อเน่าน้องกินเนาะ น้องก็จะโตเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
เออเดี๋ยวกันนะอ้อมที่เขาจีบกันได้เนื้อเน่าเหรอเนี่ยยี่
เอ้า พวกนกอินทรีมันแบบว่าคล้ายๆกับแบบมันชอบกินพวกเนื้อสดเนื้อเน่าไง
น่ากลัวจุงเบย
น้องยังไม่โตนะ เอ้าโตแล้ว โอเคค่ะ น้องก็เป็นของเราอีกตัวแล้วเนาะ อ๋อ ยังไม่เป็นสิ ต้องให้กินน้ำมันตับปลาก่อนนะ ถึงจะเป็นของเราเนาะ โอเค สำหรับนกอินทรีหัวขาวนะคะ มันก็มีความน่ารักเนาะดูสิเห็นป่ามันเชื่องนะ
อุ้ยเจ๋งไปเลยเนาะ
เราฝึกจนมันเชื่องเลยด้วยแหละ
อย่างนี้ถ้าไปเล่น Survivor เนี่ยอุ้ยมันเลยนะเขาบอก
เฮ้ย อาจจะจับยากนิดนึงเนาะ หาของจับยากนิดนึงนะคะ แล้วบางทีอะถ้าใส่หลายๆมอนมันก็อาจจะแหลกได้นะ โอเคค่ะ มาถึงตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปก็คือ ตัวต่อเหยี่ยวทารันทูล่านะคะ มันคือตัวต่อเนาะ อ๋อ วิธีการจับเหยื่อมันค่ะ เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของมันนะคะ ซึ่งมันเนี่ยจะสามารถสปาวได้ตามไบโอมทะเลทรายเนาะ เราสามารถหามันได้เจอตามไบโอมทะเลทรายค่ะ
อ้าตัวอะไรอ้อมยีน่ากลัวจุง
นี่ไงมันล่าเหยื่อ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะต่อยเหยื่อไง ต่อยเหยื่อให้เป็นอัมพาตก่อนนะ แล้วมันก็จะฝัง
โอ้
ฝังทั้งเป็นเลยนะ
ฝังหายไปเลยอะ
ใช่ ฝังทั้งเป็นแล้วก็เอาเก็บไว้กินน่ะดูดิ
โอ้ไม่
มันต่อยซะเป็นอัมพาตหงายท้องเลยอะ
นี่มันเอเลี่ยนชัดๆเลยอ้าวดูขามันดิ
เอ้ย มันพิษไม่แพ้ทารันทูล่าหรอกนะ
อีน่ากลัว
คือพิษของเจ้าตัวต่อเหยี่ยวทารันทูล่าเนี่ย มันสามารถจะฆ่าพวกแบบว่าม็อบด้วยกันหรือว่าพวกสัตว์ต่างๆได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจะฆ่าคนได้เนาะ
ดีแล้ว
อ๋อ ดูมันลากเหยื่อดิ โห ค่อยๆลากอะโหดจุง
โอ้ อันนี้ก็เวอร์เกิน
เอ้ย ตามธรรมชาติจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้น
โอ้ยไม่เอาน่ากลัว
ถ้าเราเอาเชือกล่ามมันเนี่ยมันจะจับง่ายขึ้นนะคะ แต่นี้เรายังไม่จับเนาะ เราจะฆ่ามันก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการเศษปีกของมันนะคะ มาใช้งานนะ โอเค เราก็ได้เศษปีกมาแล้วค่ะ เฮ้ย ดูดิ ถ้าเราแบบว่าโดนมันต่อยนะคะ เราจะเป็นอัมพาตเนาะ แล้วเลือดเนี่ยมันก็จะลดอยู่แค่ครึ่งนึงนะคะ ไม่ทำให้ถึงกับเราตายเนาะ
อันนี้เอานมไปไหวไหมเนี่ย
ถ้ากินนมมันก็จะหายนะ ไม่ถึงกับทำให้ตายนะคะ โอเค แค่เป็นอัมพาตชั่วคราวนะ
แต่ถ้าโดนมันต่อยก็ตายนะ
เอ้ยไม่ตาย ถ้าเป็นคนไม่ตาย แต่ถ้าเป็นสัตว์อะตาย โอเคค่ะ เราได้เศษปีกมาแล้วล่ะ มันก็จะเป็นเศษปีกทารันทูล่านะคะ โอเคค่ะ เราจะมา craft แบบนี้เนาะ นี่ craft ให้เต็มช่องแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นครึ่งปีกของตัวต่อเหยี่ยวทารันทูล่ามานะคะ มันก็จะออกเป็นลายสีส้มๆแบบนี้เนาะ เราก็ต้องใช้ถึงสองอันด้วยกันนะคะ แล้วก็มาใช้ร่วมกับปีกอันทราของเราค่ะ นี่ไง เราก็จะใส่ปีกอันทราไปนะคะ แบบนี้เนาะ เราก็จะได้ปีกลายใหม่มาค่ะ ก็จะออกโทนสีส้มแบบนี้นะ
อ้าโอ้ไม่เอากลับเป็นยุงมาแล้ว
ไม่ใช่ยุง มันคือตัวต่อ
ไว้อะไรสามวิ
<laughs> เอาไป enchant ได้ด้วยนะ นี่ไง เอาไป enchant mending กันแล้วกันเนาะ ได้แล้วพี่เคน เราได้ปีกใหม่มาแล้ว
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
<laughs> ดูดิ ไอ Survival มันคงจะยากนิดนึงนะ
ไม่เห็นเหมือนเลย เอาเอาต้องมีเหล็กในด้วยดิ
<laughs> ไอ้มันยังไม่มีเหล็กใน มันมีแต่ปีก <laughs> เดี๋ยวเราจะลองบินดูนะคะ แล้วก็ดูแบบพวก skin ของปีกมันด้วยเนาะ
อ้าอ้ำอย่าคิดสั้นเดียว
โอ้ยคิดยาวมากเลย
โอ้โหปีกสวยจุง
อ๋อ เห็นเปล่าปีกกระแทกตาเนี่ย
โอ้โหเอ้ยอยากเล่นบ้างอะมาบินบ้างดิ
อ๋อเก็บทรงไม่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ดูดิ ลายมันสะท้อนแสงมาแต่ไกลเลยอะ
โอ้
กำลังจะพุ่งเหลาลงไปแล้ว
ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพุ่งลงมาโอ้ยเสียว
โอ้ดูลายของปีกมันดิ เฮ้ยเขาว่ามันสวยมากเลยนะ เอ้ย ให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นตัวต่อเหยี่ยวทารันทูล่าเลยอะ <laughs>
อ้าโอ้โหตกใจหมดเลยอะนึกว่าจะพุ่งชนพี่เคนตายซะแล้ว
โอ้ยดูลาย skin มันดีเข้ากับเสื้อเขาเลยอะ <laughs> เออมันน่ารักดีเนาะ
โอ้ยสวยเวอร์
โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อไปอีกแล้วล่ะ ถ้าเราต้องการจะจับมันนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ต้องให้มันกินดวงตาแมงมุมเนาะ มันกินดวงตาแมงมุมนะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยมันกินประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าอันนะคะ ถึงจะจับติดนะคะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราจับติดแล้วล่ะ นี่ไง เราสั่งให้มันนั่งได้ค่ะ หรือสั่งให้มันเดินหรือว่าเดินตามเราก็ได้เนาะ
นี่จิตใจทำด้วยอะไรยังจะเลี้ยงมันอีกเหรอเนี่ย
เอาเลี้ยงได้เลี้ยงได้
อ้าซอมบี้ทะเลทรายมา
ให้มันช่วยสู้แทนเราได้ด้วย
ไม่เอาอ่ะโอ้ยถ้าอย่างนี้พี่เคนยอมตายดีกว่า
องครักษ์พิทักษ์เราไปจัดการลูกน้อง
โอ้โห อุ้ยโหดด้วยโหดด้วย
ใช่มันต่อยไง
โอ้ยอย่างเงี้ยได้ต่อยฟรีเลยดูดิ
ตายแน่
ต่อยไปบินไปอะ monster ตีไม่ได้เลยอะ
ใช่ มันโกงไง
โอ้สุดยอด
ในชีวิตจริงมันก็โหดนะ อ๋อ ดูดิ มันต่อยหลายทีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหถ้าพี่เคนเจอไอ้ตัวนี้ในชีวิตจริงอะพี่เคนกัดลิ้นตายดีกว่า
หน้าทิ่มไปแล้วอ่ะ เอ้ย ถือว่าเป็นแมลงที่โหดแต่ตัวหนึ่งเลยนะ
โหดเกิน
เอ้ย อยากขยายพันธุ์มันเปล่า
นี่เลยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ
เอ้ย เดี๋ยวจับก่อนอีกตัวหนึ่ง ต้องเอาดวงตาแมงมุมจับก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าต้องการจะขยายพันธุ์ให้มันมีลูกนะคะ ต้องให้ดวงตาแมงมุมดองมันกินนะคะ
อาจีไหนอะมีแต่ออร่าออกอะไม่เห็นมีลูกเลยอ้ำ
แต่ว่านี่แบบว่ามอสมันอาจจะยังบักบักนะคะ ลูกมันเลยไม่ออกมาเนาะ
อาจีดีแล้วชโย
เราสามารถขยายพันธุ์มันได้
อุ้ยขนลุก
หาของง่ายด้วยนะ ดวงตาแมงมุมดองเนี่ยเยอะแยะเลย
อุ้ยไม่เอาอะตัวอื่นดีกว่าไม
เสียดายมัน่ยังบักบักอยู่อ่ะ มันเลยยังไม่ออกลูกออกหลานนะ โอเคค่ะ เราย้ายมาที่ป่า jungle กันดีกว่าเนาะ ซึ่ง biome jungle นะคะ ในดงที่มีแบบว่าพวก bamboo ไม้ไผ่เยอะๆนะคะ มันจะมีเจ้าเสือโคร่งค่ะ เพิ่มเข้ามาค่ะ ใน mod ตัวนี้เนาะ
เฮ้ยอ้อมอย่าเสียงดังเลยมันวิ่งมาตะครุบนะ
น้องนอนกลางวันน้องหลับอยู่ <laughs> อ๋อ
เออน่ากลัวจุง
ชอบนอนในป่าไม้ไผ่ใช่ไหม
เบาๆนะเบาๆนะอย่าเสียงดังนะ
ถ้าเราแบบว่าต้องการจะญาติดีกับมันนะคะ นี่เลยค่ะ เราต้องให้เนื้อสดมันกินเนาะ อันนี้เราจะลองจับมันนะคะ ลองขยายพันธุ์มันนะคะ เราต้องให้ดอก acacia blossom นะคะ ให้มันกินทั้งคู่เนาะ มันก็จะออกลูกมาให้เราค่ะ เป็นลูกเสือโคร่งนะคะ ถ้าต้องการจะทำให้น้องโตนะคะ ต้องให้ดอก acacia blossom เนี่ยน้องกินเยอะๆเนาะ น้องก็จะโตไวๆนะคะ
อือหือต้องขี้เกียจเบอร์ไหนกันเนี่ยให้อาหารไปยังนอนกินไปเลยอ่ะ
ตอนนี้เราได้ buff แล้วนะ ได้ buff ดวงตาของเสือมาเนาะ
อุ้ยน่ารักจังเลยตัวนิดเดียว
โอ้กินจุมากเลยเนี่ย
อ้าโตโตแล้วไม่น่าโตเลย
ซึ่งดอก acacia blossom นะคะ เราหาได้ตามป่าสะวันนานะคะ ตามต้นของ acacia นะคะ แล้วก็ไปทุบพุ่มไม้เนี่ย มันก็จะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop ได้ดอกพวกนี้มานะคะ โอเค อันนี้ค่ะจะลองให้น้องกินเนื้อสดดูเนาะ น้องกินเนื้อดิบเนื้อสดทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อไก่ดิบนะคะ หรือว่าเนื้อวัวดิบนะคะ น้องก็กินเนาะ
โอ้ยกินหมดเลยอ่ะอุ้ยกินง่ายจุงดีจัง
พอน้องกินอิ่มเนี่ยน้องก็จะนอนหลับนะคะ
ตาแป๋วเลยดูดิ
<laughs> นี่ไงนั่งละ
อุ้ยนั่งรอด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะเออ
เดี๋ยวน้องเอ้า
<laughs> อุ้ยตกใจหมดเลย
อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้ไม่ได้นั่งนะ มันเตรียมจะตะครุบเหยื่อ อ๋อ นี่ไงพี่เค มันเป็นนักล่า
โอ้อันนี้ก็โหดเกินไหนลองดูดิโอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ
ก็แบบว่าเสือโคร่งที่เราจับมานะคะ ที่มันเป็นลูกเสือโคร่งเนี่ย เราสามารถจับกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้เนี่ย มันก็อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีแบบว่ามีกัดเราบ้างเนาะ ก็ตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่านะคะ มันก็จะคงความดุร้ายอยู่บ้างนะคะ เอาล่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ มันสามารถจะช่วยเราต่อสู้ได้ด้วย โอ้ดีพี่เคนเฮ้ย มันโหดนะดูดิ <laughs>
กัดไม่กี่ทีก็ตายแล้วดูดิ
โอ้ มันช่วยเรา fighting ได้
โอ้โหนี่ขนาดมีตัวเดียวนะอ้อมถ้าอ้อมจากทั้งสิบตัวไม่ต้องมีใครมาสู้เลยอ่ะ
โอ้ เคยเห็นมันลุมเหยื่อเปล่า
อือหือกระโดดสูงซะด้วย
มันแบบว่าเสือหมู่นะ
<laughs> ไม่นอนเลยอ่ะอือชื่อเลยน่ารักจุง
อันนี้ต้องเพิ่มเลือดให้น้องหน่อยเนาะ ให้น้องกินของดิบ
เฮ้ยอ้าว
เอ้า wind walk
ไปแล้วอ้าว wind walk ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ น้อง wind walk แล้ว
อุ้ยดูดิเวลา wind walk เลยจะลูกตา
อ๋อ พี่เคนน้องยังไม่ทำร้ายเรา
ดีแล้ว
ถ้าเกิดมันหิวมันจะโมโหหิวนะ เฮ้ย ตอนนี้เราได้ดวงตาของเสือมาแล้ว
อุ้ยนั่นไง wind walk อีกแล้ว <laughs> เขาเอาไว้ล่าเหยื่อใช่ไหมเนี่ย
แต่เราไม่ wind walk นะ ใช่ มัน wind walk อ่ะ
เดี๋ยวเหยื่อตกใจวิ่งหนีอ่ะ
คือมันย่องเก่งมากเลยอ่ะ <laughs> เหยื่อแบบไม่ได้ยินเสียงมันแน่นอนอ่ะ
ดูดิของกินยังไม่แคร์เลยอ่ะอ้าวกลับมาละ
น้องอิ่มแล้ว ถ้ามันหิวมันก็จะเดินกลับมากิน
<laughs> อุ้ยตัวนี้เจ๋ง
ดูดิ เหลือแต่ลูกกระตา <laughs> ลูกกระตาสีแดงเนี่ย โอเคค่ะ เราก็ยังได้ buff ของ tiger อยู่เนาะ น่าจะอยู่ได้หลายนาทีแหละ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราจะลองขยายพันธุ์น้องนะคะ เพราะว่าเราต้องการเสือขาวค่ะ ลูกเสือขาวมาเลี้ยงกันนะคะ
ไหนตรงนี้จะได้ไหมนะ
คือมันมีเปอร์เซ็นต์ drop นะคะแต่ drop น้อยมากเลยมันเป็นตัว
โอ้โห
rare นะคะ
นั่นไงมาแล้วอ้อมน่ารักจังขาวจั๊วเลย
เออ เสือขาวมันเป็นตัว rare มันหายากมากเลย
โอ้อ้อมดูข้างหลังดิกว่าเราจะฟักไข่ตัวนี้ได้เนี่ยดูดิเต็มฝาไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> ต้องขยายฟาร์มกันเยอะเลยเนาะกว่าจะได้ลูกเสือขาวมาเลี้ยงนะคะ
นี่มันสวนสัตว์แล้ว
เขาอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าป่าเสือดิ <laughs> โอ้โตแล้ว
โอ้โหนี่เยอะเกิน <laughs> โอ้โหเดี๋ยวกันนะ
โอ้ยจมูกแดงด้วยอ่ะ
อือชื่อเหมือนเจ้าของเลยดูดิ
<laughs> เอ้ยให้น้องช่วยสู้ดีเปล่านี่ไงเดี๋ยวให้น้องมาช่วย fighting
ไหนลองดูดิลองดูดิโอ้โห
เอาเลยจัดการเลยเจ้าเสือขาวน้อย
ก้นโด่งเลย
<laughs> โอ้น้องกัดโอ้มันกัดเหยื่อเวียงเหยื่อ
เออเดี๋ยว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 กัน
โอ้กระโจนเนี่ยเราดูดิดูมันกระโจนดิ
มาจากไหนกันเนี่ยเต็มเลย
โอ้มันโหดจุงก็แบบว่าสมกับเป็นนักล่าเนาะ
อือหือพี่เคนไม่ขอเป็นศัตรูเด็ดขาดเลย
ก็โอเคค่ะ แล้วก็รีวิว mod สิ่งมีชีวิตตัวใหม่ๆนะคะใน Alex Mob ไปแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบ mod น่ารักๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจไปเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปอีกแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย